สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะป่าทิโท คุณตาวิถีไทย ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีไทยเอามาดูนี่ คืออะไรหรือวะสัน <laughs> บางคนถาม คุณตาวิถีไทยเอ้ยวะสัน ที่เห็นจึ้งครึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะ ที่คุณตาสาดกล้องไปทางซ้ายมือ สาดกล้องไปตรงกลางสาดกล้องไปตรงขวามือนี่ สามเสน่ห์ใช่ไหมวะสันโอ้ คือหุ่นจักร สามเสน่ห์นี่มีเสน่ห์จันขาวนี่ตัวนี้ เสน่ห์จันเขียวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้และเสน่ห์จันแดงคือเสน่ห์จันโกเมนนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ปาทิโทเมื่อนี้คุณตาวิถีไทยเอาสามเสน่ห์มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง สวยงาม เป็นมงคลแท้เพิ่นว่า <laughs> เห็นบอกมีคน เห็นจิ้งจกสองหางบอกว่าใครเห็นจิ้งจกสองหางในวิดีโอนี้ก็จะมีโชคมีลาภเพิ่นว่าได้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ของเฮากระเชกเช่นเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะใครเห็นสามเสน่ห์อันนี้ เสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมนหรือเสน่ห์จันโกเมนหรือ เสน่ห์จันเขียวนี่โอ้ท่านผู้ชมยังขาดอีกหลายเสน่ห์เพิ่นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่มีอยู่7 8 9เสน่ห์นะเสน่ห์จันดำเสน่ห์จันนั่นนี่นี่นั่นเนาะหลายๆอย่างเดี๋ยววันหลังๆคุณตาวิถีไทยกสิหาบรรดามวลเสน่ห์จันนี่มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอา3เสน่ห์ก่อน3อย่างก็คือ3สวย3งาม ปาทิโทสาวแสนสวยนี่สามคนนี่3ต้นนี่ <laughs> นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยเอาอย่าเขาพูดพร้อมกันไหมเพิ่นว่า <laughs> เอาทีละคนเอาทีละคนคุณตาวิถีไทย เอาผู้จัดการก่อนเนาะผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย เสน่ห์จันทร์ขาวต้นที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้เบิ่งนี่ แล้วก็เสน่ห์จันแดงหรือเสน่ห์จันโกเมน และเสน่ห์จันเขียวนี่โอ้ มันครบ ว่าซั่นครบในเรื่องของเสน่ห์จันทร์ถ้า3อย่างก็คือ3กษัตริย์เห็นไหมต้นไม้3อย่างนี่ สามสี3กษัตริย์อันนี้3เสน่ห์เนาะ เสน่ห์จันทร์3กษัตริย์เคยเห็นบอกคือ3อย่างโอ้ได้การได้การท่านผู้ชม <laughs> ผมจะเอาไปปลูกที่บริเวณป้ายโรงแรม ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี้เป็นอะไรที่ดูมีสง่าราศีมีความละเอียดอ่อน มีรู้สึกว่ามันสดใสอะสดชื่น และดูเสน่ห์จันทร์แดงก็เป็นต้นที่มีความขลัง มีมนตรา ดูใบดูของเขานี่มันรู้สึกว่าผ่อนคลาย มีแหงหูมีแหงตา สดชื่น เช่นเดียวกัน แล้วก็มาเสน่ห์จันทร์เขียว แม่นางสวยงามไม่แพ้ บรรดาเสน่ห์จันทร์ขาวและก็เสน่ห์จันทร์แดงว่าซั่นเสน่ห์จันทร์เขียว ดู มีความแข็งแรงและก็อ่อนนุ่มสวยงามว่าซั่น <laughs> ถ้าผมเอาไปปลูกไว้ที่ป้ายโรงแรมก็ดีมาก และก็เอาไปปลูกที่บริเวณสวนต้นไม้มงคลของโรงแรม เวลาที่แขกเนาะเวลาที่แขกมาพักที่โรงแรมนี่เพิ่นก็บอกว่า ผู้จัดการ ต้นเสน่ห์จันทร์ทั้งสามนี่ที่อยู่ในสวนต้นไม้มงคลของผู้จัดการนี่เราอยากได้เอาไปปลูกท่านจะขายเท่าไหร่มาสั้นลูกค้าได้ที่มาพักที่โรงแรมนี่บอกว่าอยากได้ต้นสามเสน่ห์จันทร์อันนี้เอาไปปลูกเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะผู้จัดการตอบว่าในใดผู้จัดการตอบว่าบอโรงแรมเราไม่มีนโยบายในการขายต้นไม้มงคลอาจารย์โอ้ผิดหวังขนาด ลูกค้านี่หน้าเศร้าลงเลยเนาะหน้าตกคอตกโอ้อยากได้เด้แต่ว่าผู้จัดการเพิ่นนี่ปฏิเสธว่าบ่ขายเพิ่นว่าเราไม่ขายครับอาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะยังความผิดหวังให้กับคนที่ถามและกับบรรดาเพื่อนๆที่ได้ฟังนำกัน <coughs> เวลาเพิ่นมาเนาะโอ้ต้นไม้งามๆแบบนี้ถ้าได้ไปปลูกก็คือสิดีเพิ่นว่าเว้าแบบเสียงอยากอ้อยๆอยากคืออยากส่งให้ <laughs> ให้ผู้จัดการเห็นใจคืออยากให้ผู้จัดการนี่ขายให้ว่าง่ายๆไป <coughs> บัดนี้พอเวลาสิเช็คเอาออกจากโรงแรมเนาะแล้วกิจกรรมเบิดล่ะเวลาในการอบรมสัมมนาเชิงวิชาการ อบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการก็จบนะ3 วัน 3 คืนบัดนี้ผู้จัดการก็เลยบอกว่าเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวและเสน่ห์จันเขียวรอพวกท่านอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านล่างว่าซั่นอ้าวป้าทิโทดีใจน้ำตาอยากซึมนะน้ำตาซึมเลยท่านพูดอีกครั้งสิผู้จัดการว่าซั่น ท่านฟังไม่ผิด เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์แดง และเสน่ห์จันทร์เขียว กระเช้าของชำร่วย รอพวกท่านอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้านล่างว่าสันอาทิตโทได้การบาทนี่เราไม่ขายครับ แต่เรา แจกให้เป็นของกำนัลสำหรับคุณลูกค้าที่มาพักโรงแรมมาจัดกิจกรรม อบรมสัมมนา วิชาการอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่นี่ นอกจากจะสามเสน่ห์แล้ว โรงแรมของเรายังมีว่านนกคุ้มที่เป็นว่านเสน่ห์มหานิยมปกป้องคุ้มภัย ว่านปีกกิน บอนสีปีกกินนรี หรือจะเป็นนี่แก้วสารพัดนึก หรือจะเป็นต้นนุ่น แสงอาทิตย์นะอโกนิมาหมากผู้หมากเมีย พญาเสือโคร่ง แล้วก็พญาเสวตนี่ แล้วก็มีกวักพระพรหม นะแล้วนี่ก็ยังมีนี่ พญานคราชด่างขาไก่ด่าง ราชินีหินอ่อน พรหม ออสเตรเลียนะแล้วก็จะมีต้นอันนี้พุทธ ชยา พุทธอะไรชยานี่ ปฏิโท ได้การเพิ่นว่า ขอบคุณมากๆเราไป จัดกิจกรรม หรือว่าพักอยู่ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมนี่บ่เคยมี ที่สิได้กระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคล มีแต่โรงแรมของผู้จัดการนี่แหละมาสันขอบคุณมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะให้ คะแนน <coughs> ระดับความพึงพอใจ ของแขกที่มานี่มีแต่แขก VIP นะให้นับคะแนนนับดาวให้ใส่ขวดโหล 1 2 3 4 5 โรงแรมของท่านไม่ได้มา เฉพาะที่คณะกรรมการมาตรวจประเมินและก็ให้คะแนน 5 ดาวพรีเมียม แต่ท่านได้เพราะการปฏิบัติ ในการที่จะดูแลลูกค้าทั้งในเวลาที่พัก ทั้งเวลาที่เช็คเอาท์เช็คออกเช็คอินเช็คเอาท์ออกนี่ เราประทับใจมาก เราจะคิดถึงท่าน เมื่อครั้งที่ต้องใช้โรงแรมมาสันโอ้ได้การเป็นการผูกขาดได้นี่ ผู้จัดการนี่แล้วในกระเช้าของชำร่วยต้นไม้มงคลนี่เพิ่นยังเอาป้ายชื่อโรงแรมติดเข้าไปอีกนะ กระเช้าของชำร่วยนี้ไปอยู่ใส ต้นไม้อันนี้ไปอยู่ใส ป้ายชื่อโรงแรมก็จะไปอยู่ที่นั่นสันโอ้ เป็นการประชาสัมพันธ์โรงแรมแบบ แยบยลที่สุด <coughs> ขออภัยครับเวลาที่เอาต้นไม้มงคลนี่ไปไว้ในโต๊ะทำงานในห้องรับแขกหรือว่าไปห้อยไว้ตรงนั้นตรงนี้เนาะพะเนียง เป็นอย่างก็ระเบียงชายคาบ้านนี่หรือว่าไปตั้งตรงหัวบันไดเนาะคนสมัยตะเก่าตะกี้ หรือว่าเบื้องอุน้ำเย็นๆต้นเสน่ห์จันทร์ทั้งสามต้นนี้ท่านได้แต่ใดมาบอกสันอ๋อ ก็ไปพักที่โรงแรมมาน่ะสิ ทั้งเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์แดงหรือเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่โอ้ ท่าน โรงแรมไหนหนาวานบอกคุณว่าเอากันนี่ไงป้ายชื่อโรงแรมนี่ไงว่าสันปาทิโทได้การ รีบๆไปเร็วๆเดี๋ยวเพิ่นสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเนาะ <laughs> นายห้างทอง <coughs> เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย เสน่ห์จันทร์ทั้งสามเสน่ห์นี่ มันมีความสวยงามไปคนละแบบ แล้วก็มีคนบอกว่า สามเสน่ห์นี่เมื่อมารวมกันครั้งใดก็จะมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าเสริมเสน่ห์ให้คนที่เป็นเจ้าของเสริมเสน่ห์ให้คนที่ได้พบได้เห็น สามเสน่ห์มารวมกัน จะเกิด แรงฤทธานุภาพในการที่สิเพิ่มเสน่ห์เป็นสองเท่าทวีคูณว่าซั่น ปาทิโท ในห้างทองแล้วทั้งสามเสน่ห์นี่ ผมก็จะเอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรหน้าห้างทองอ่ะลมพายุมาท่านผู้ชมพูนะ ปาทิโทฟ้าวฟ้าวได้เนาะ เสียงนกก็ ระเบงเซ็งแซ่อยู่ถึงกกบักม่วง เอา บัดนี้ คนที่มาซื้อทองเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าในห้างทอง ต้นไม้มงคลทั้งสามต้นนี้นะ ผมอยากได้ทั้งสามต้นได้ไหมซื้อในครั้งเดียวนี่เวลามาซื้อทองเนาะเพิ่นก็สิแจกแค่คนเดียว ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งต้น ถ้าอยากได้ทั้งสามต้น ท่านก็ต้องมาซื้อสามคนเอาลูก เอาแฟนเอาพ่อเอาแม่มาก็จะได้คนละหนึ่งต้นมาสั้นแต่ว่าต้องซื้อคนละหนึ่งเส้นนะหรือไม่คนหนึ่งก็มาขายคนหนึ่งก็มาแลกเปลี่ยนแบบนี้เป็นต้นก็ได้เหมือนกันมันว่า <laughs> แต่ว่าช่วงยุคสถานการณ์โควิดเนาะ การที่สิเข้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในห้างสรรพสินค้าตามห้างทองหรือว่าร้านขายอะไรต่างๆนี่ถ้ามีคนจำนวนมากเพื่อนก็บอกว่าต้องมีคิว แบบโรงพยาบาลแบบนี้สถานีอนามัยแบบนี้ มีคิวได้ ยายได้คิวที่เท่าใดล่ะได้คิวที่60ว่าซั่นปาที่โทคิว60แล้วตอนนี้เขาเรียกคิวเท่าไหร่จ๊ะยายคิวที่40จ้าว่าซั่นปาทิโททิโท เพื่อสิฮอดยายพอแฮงเนาะเพราะว่าเวลาที่ซื้อทองแลกเปลี่ยนทองขายทองนี่บ่แม่นเข้าไปแล้วออกมาแล้วได้ ต้องเลือกต้องเบิ่งลายนั่นลายนี่โอ้มันลมมันขับมันเอาแบบนี้บ่หรือสิเอาทองเป็นสร้อยคอหรือสิเอาใส่แบบของแขนหรือสิเอาแบบใส่แหวนเป็นหยังแบบนี้ต้องเลือกแล้วลายนั่นลายนี่ขับรวม เกือบ30นาที กว่าสิผ่านไปคนหนึ่งออกมายิ้มออกมาพร้อมเพราะว่ามีต้นไม้ที่สร้างความประทับใจให้ ในห้างมอบให้ด้วยใจเพิ่นว่าขอบคุณแทนคำขอบคุณเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดงและเสน่ห์จันทร์เขียว ท่านก็เลือกเอาได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเลือกต้นไม้อื่นๆก็ได้นะบ่ว่าสิเป็น นี่ ฮกหลง กวนอูแบบนี้ หรือว่าพญาเสวตอะไรเป็นต้นพวกไม้ด่างนี่ได้หมดเลย เราจัดไว้ในโต๊ะ ด้านข้าง ท่านสามารถหยิบเอาไปได้เลยว่าสันเลือกคนละหนึ่งกระเช้า ในห้างทองเพิ่นก็บอกว่า ขอแค่ ป้ายชื่อห้างทองเพิ่นนี่ติดไปในกระเช้านี่ไปตั้งอยู่ไสป้ายชื่อห้างทองเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นนะอันนี้เป็นหลักการประชาสัมพันธ์แบบแยบยลคือกันเอ้าได้การได้การ <laughs> บาดนี้ นักเรียนในห้องเรียนนี่เนาะพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนชั่วโมงนี้นะคุณครูเพิ่นก็เอาต้นไม้นี่แหละสามเสน่ห์นี่ขึ้นมาโอ้กำลังออกดอกกำลังออกใบท่านผู้ชมนี่สามเสน่ห์เสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันขาวและเสน่ห์จันแดงนี่สามเสน่ห์ย่อเข้ามา ผู้ดีเป็นตะแพงว่าง่ายๆไปกับโบนักบันไดละต้นน้อย วันนี้คุณครูจะพาพวกลูกนักเรียน วาดและก็ระบายสีต้นเสน่ห์จันทร์สามเสน่ห์จันทร์มาสั่นโอ้ เด็กน้อยดีใจขนาดเพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ย เป็นชั่วโมงที่นักเรียนสามารถที่จะใช้ ความรู้สึกแบบ อิสระ ศิลปะเป็นวิชาที่ทำให้นักเรียนได้ผ่อนคลายได้ตวัดปลายพู่กันได้ตวัดปลายดินสอเนาะ ในการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนี่ใช้ตวัดมือนี่เขียดขีนขีดเขียนระบายสีอาจสิเปอะเลอะเลือนแน่กับบ่เป็นหยังตามภาษาเด็กปฐมวัยเนาะคุณครูก็ให้คะแนน10ส่วน10 9ส่วน10อะไรไป แล้วพวกเธอก็ลงชื่อไว้นะ เสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันขาวและเสน่ห์จันแดงพวกเธอสังเกตให้ดีๆนะเสน่ห์จันแดงก็จะมีก้านเป็นสีแดงนะใบเหมือนรูปหัวใจใบโพ เสน่ห์จันขาวก้านก็จะเป็นสีขาวนี่ใบก็จะเป็นรูปคล้ายๆหัวใจใบโพเช่นเดียวกันแต่จะเรียวรีกว่านิดนึง เสน่ห์จันเขียวก็จะเป็น ก้านก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมสังเกตแล้วก็ใบก็จะเป็นรูปคล้ายๆใบโพ หัวใจคล้ายๆกัน สังเกตได้อย่างไรว่า เขียวขาวหรือแดง เพิ่นว่า วิถีไทยยอมือขึ้นปั๊บ คุณครูครับ สังเกตได้จากที่ก้านของต้นครับ ว่าตัวไหนคือเสน่ห์จันทร์ขาว ตัวไหนคือเสน่ห์จันทร์แดง และตัวไหนคือเสน่ห์จันทร์เขียวครับว่าซั่น ดีมากวิถีไทย สุดยอดมาก แล้วบัดนี้วิถีไทยก็ถามว่าคุณครูครับ เวลาที่ผมโตขึ้นนี่ ผมจะเอาต้นเสน่ห์จันทร์ทั้งสามนี่ ไปขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ขายได้ไหมครับคุณครู คุณครูบอกว่าดีมากวิถีไทย เพราะเดี๋ยวนี้ยุคโควิดนี่ ทำให้หลายๆครอบครัวต้องลงมาจากกรุงเทพมาอยู่ในบ้านในเรือน บางคนก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับ เอามาขายเป็นอาชีพเนาะหรือขายทางออนไลน์ก็มี เจริญรุ่งเรืองไปยึดเป็นอาชีพหลักก็มีวิถีไทย แต่คุณครูขอแนะนำเธอนะ ให้เธอเอาต้นไม้อื่นๆด้วย อย่างเช่นนี่ว่านนกคุ้ม กวักมรกต หรือจะเป็นพญาเสวตบอนสีและช่วงนี้ ที่กำลังฮิตๆก็คือพวกบอนสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชายชน นางไหมหรือพระนครอย่างนี้เป็นต้นเอามาเลย วิถีไทยก็งงนะงง คุณครูว่าบอนสีนี่ บ่ได้ยินบ่ได้คนจักแล้วละอะไรคือชายชนอะไรคือนางไหมอะไรคือพระนคร บ่เข้าใจเพราะเด็กน้อยยังบ่ฮู้เนาะ ครับไปก่อนวิถีไทย <laughs> ตามภาษาเด็กน้อย มาในระดับมหาลัยบัดนี้ อาจารย์ มอบหมายงานให้กับนักศึกษา พวกเธอส่งข้อความไปแอปพลิเคชัน LINE เนาะส่งเข้าไปติ้ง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 แต่ละคนรับ นักศึกษาห้องนี้นี่เป็นนักศึกษาภาคสมทบ เรียนวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่ามีอายุคละเคล้ากันมีหลายต่างคนต่างอาชีพ ต่างเพศต่างวัย บางคน60ก็มี40ก็มีหรือ18ปี16ปีก็มี แล้วคนที่มาเรียนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นแบบคละเคล้ากันไปเนาะบางคน เรียนในภาคปกติ แต่ว่า เวลาไปสอบนี่ คุณครูอาจารย์เพิ่นบอกว่า มันเต็มเปิดและ4ห้องนี่เต็มเอียดภาคปกติเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เครดิตว่านักศึกษาที่สอบแล้วติด แต่ว่ามันเต็มล้นมันล้น ให้เครดิตไปเรียนในปีหน้า คือบ่ต้องสอบคือใช้บัญชีเลยไว้ง่ายไปมาลงทะเบียน เสียค่าหน่วยกิตเรียนเลย แต่บัดนี้เพิ่นบ่อยากเรียนบัดนี้ มันสิบ่ทันหมู่ก็เลยมาเรียนภาคสมทบกับบรรดาคุณลุงคุณน้าคุณตาคุณยาย พวกเธอไปหาข้อมูลมา ว่านทั้ง3ชนิดนี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร <coughs> ใครเป็นคนตั้งชื่อ ว่านเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันเขียว มีความหมายว่าอย่างไรลักษณะนิสัยของเขาแต่ละต้นแต่ละตัว ไปสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านหรือไปดูใน <coughs> หนังสือหนังหา ที่มีนักวิชาการหรืออะไรที่รวบรวมไว้เป็นข้อมูลเนาะก็ไปเอามาให้เครดิตเพิ่นพร้อม ว่าได้มาจากหนังสือเล่มไหน ปราชญ์ชาวบ้านคนไหนที่ให้ข้อมูล อาจารย์ท่านใดที่ให้ข้อมูลหรือมีหนังสือเล่มไหนที่พิมพ์ข้อมูลไว้ให้เครดิตเพิ่นเนาะแล้วก็มารวบรวมในวันเสาร์อาทิตย์หน้าให้เวลา1สัปดาห์บัดนี้ <coughs> พอถึงสัปดาห์ต่อมาวิถีไทย เธอเป็นคนแรกที่จะออกมา present หน้าห้องเอาข้อมูลมาให้เพื่อนเป็นคนถ่ายวิดีโอเป็นคนจดบันทึกเป็นคนถ่ายภาพนิ่งเนาะ ได้ข้อมูลรวบรวมเรียบร้อยล่ะ เป็นหนังสือเป็นเล่มบักใหญ่เสน่ห์จันทร์3เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์แดง แม่นไผอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ3เสน่ห์จันทร์นี่มาเบิ่งเล่มนี่จบเลย ทั้งประวัติความหมายความเป็นมาการเพาะปลูกการขยายพันธุ์เพื่อการอาชีพ ลักษณะนิสัยของต้นสามเสน่ห์นี่เป็นแบบใดปลูกในแดดได้บ่ในร่มลำไรหรือในที่มืดรกครึ้มอะไรต่างๆบาทนี้อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้นักศึกษานี่คีย์ข้อมูลของเราลงไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็โหลดลงไปในเว็บไซต์ของเรานะใครอยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสามเสน่ห์จันทร์นี่ให้ไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยไม่ต้องมาที่ห้องสมุด แม่นอยู่ห้องสมุดนี่มันอาจสิได้เบิ่งสัมผัส เล่มจริงๆแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่า คนที่หยิบหนังสือก่อนหน้าเฮานี่อาจสิมีเชื้อโควิดแม่นหยังเนาะแม้นว่าสิมีมาตรการป้องกันก่อนที่เข้าห้องสมุดก็ต้องมีผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลสวมหน้ากากอนามัยเวลาเข้าไปก็ต้องเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรก็จริงแต่ว่าถ้าเราเอาข้อมูลลงในเว็บไซต์จะปลอดภัยกว่าเป็นว่าโอ้ขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆบาดนี้ อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย เสน่ห์จันทร์ทั้งสามต้นนี้นะ เป็นอะไรที่เป็นมงคลอยู่แล้ว เป็นอะไรที่มีฤทธานุภาพเกี่ยวกับในด้านของเสน่ห์เมตตามหานิยม ยิ่งทั้งสามเสน่ห์นี่มารวมกันวันไหน ก็จะเป็นมงคลนักแลสองเท่าทวีคูณเพิ่นว่าโอ้ ต้นเดียวนี่ก็เป็นมีเสน่ห์อยู่แล้วลำดับหนึ่งต้นที่สองก็มีเสน่ห์อยู่แล้วในลำดับหนึ่งต้นที่สามก็มีอยู่แล้วในลำดับหนึ่งเนาะทั้งสามต้นนี่ แต่ถ้าซ้ำตามต้นนี่มาบวกกันวันไหนเนาะมารวมกันยืนตะงานอยู่ในกระถางหรือว่าเรียงกันแบบนี้ มันก็สิมีฤทธานุภาพ เมตตามหานิยมนักแลสองเท่าทวีคูณเพิ่นว่าโอ้ย กระเซินว่าสิมารวมกันเป็น9 8หรือ9เสน่ห์จันทร์เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิหามาแม่นไผมีต้นเสน่ห์จันทร์อื่นๆส่งมาให้คุณตาวิถีไทยเนี่ยเด้อเอาทึกๆแน่ขายทึกๆแน่คุณตาวิถีไทยสิซื้อเอาดอก <laughs> แท็กเข้ามาทักเข้ามาบอกว่าคุณตาวิถีไทย ที่บ้านก็มีเสน่ห์จันทร์ดำครับว่าโอ้ส่งมาให้หน่อยเด้อราคาเท่าใดอย่าเอาแพงหลายอย่าแพงหลายนะ พอประมาณก็สิซื้อได้อยู่แต่แพงหลายก็บ่มีเงินซื้อเนาะ <laughs> หรือเสน่ห์จันหอมเสน่ห์จันอะไรที่มันมีที่คุณตาวิถีไทยยังบ่มีเนาะ มาเล่าสู่กันฟังจะขอบคุณเป็นอย่างมาก แต่ถ้าผมเอาไปเฮ็ดเป็นวัตถุมงคลเพิ่นว่าทั้งสามเสน่ห์จันนี่เอาไปบริกรรมคาถานะ7 วัน 7 คืนนี่ก็สิเป็นวัตถุมงคลที่มีฤทธานุภาพ ได้การอยู่เพิ่นว่าได้การอยู่ เอาไปพกติดตัวสนามเสน่ห์เวลาไปเว้าการเจรจาค้าขายเวลาไปเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ก็สิมีคนเคารพนับถือมีเสน่ห์เมตตามหานิยมซึ่งอันนี้เขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งเสน่ห์แข่งโชควาสนานี่แข่งกันบ่ได้มันต้องหามาเสริมว่า <laughs> ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนี่เฮาไปหาเอาเสน่ห์ต่างๆนี่ มาปลูกมาอย่างไว้บ่เสริมน้อยก็เสริมหลายหรือบ่เสริมเฮาก็ดูก็เป็นความสวยงามมีความสดชื่นก็แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าจะมีฤทธานุภาพในเรื่องของเสริมเสน่ห์ก็ยิ่งดีนี่ยิ่งดีเลย ตามโบราณเพิ่นว่า <laughs> คนที่ได้วัตถุมงคลไป ที่เฮ็ดจาก สามเสน่ห์จันทร์อันนี้ก็สิต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมคิดดีทำดี และก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ และก็ผู้มีพระคุณ วัตถุมงคลที่ทำจากสามเสน่ห์จันทร์นี้ก็สิมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าโอ้ได้การขอบคุณอาจารย์มากๆก่อนที่เพิ่นสิให้วัตถุมงคลหยังนี่เพิ่นก็สิบอกมีเขาเรียกว่ากุศโลบายที่สิมอบให้ลูกศิษย์เพิ่นนี่เฮ็ดเป็นคนดีเด้อทำดีเด้ออย่างนี้เป็นต้นเนาะ บัดนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นก็เป็นหมู่กันนะ ตอนแลงๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาเสน่ห์จันทร์มาได้ แต่ว่าบ่แม่นเสน่ห์จันทร์อย่างเดียวบ่แม่นชนิดเดียวมีทั้งสามเสน่ห์เพิ่นว่าโอ้แล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นมาบอกว่าถ้าสามเสน่ห์มารวมกันวันไหน ก็จะเกิดฤทธานุภาพมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นเพิ่นว่า โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปหายายไปหายายไปเฝ้าไป ตินตินเห็นทั้งสองคุณน้ามาคุณยายคุณน้า ผู้จัดการกับคุณน้านายห้างมาแล้วครับมาสันโอ้ยายบอกว่าเอา งั้นเธอไปหาน้ำเย็นๆมาให้คุณน้าทั้งสองเร็วๆว่าสันยายทำกับข้าวไว้ให้แล้วล่ะ พอมาปุ๊บยายก็ยกกับข้าวมาเลย กับข้าวของผู้จัดการนี่ข้าวผัดไข่ดาวเนาะแล้วก็มีพวกแตงกวามีต้นหอม มีมะนาวแล้วก็มีน้ำซุปน้ำซุปนี่ก็มีพวก ผักชีเนาะผักชี ผักหอมป้อมเฮาน่ะแล้วก็มีกระเทียมเจียวใส่ก็มีพริกไทยใส่เข้าไปจักหน่อยปะแซ่บแซ่บหอม กับข้าวของนายห้างทองก็สิเป็นกะเพรารวมไข่ดาวน้ำซุปพร้อมน้ำซุปคือกันกับผู้จัดการ กินแล้วบัดนี้โอ้ แซ่บๆเพิ่นว่าแซ่บกินข้าว เฮือนคุณยายนี่ร้านอาหารคุณยายนี่แซ่บเพิ่นว่ากินเมื่อใดก็แซ่บเมื่อนั้นน้ำลายแตกซ่าๆเพิ่นว่าท่านผู้ชมก็ดี <laughs> สูตรน้ำนี่สุกโกโก้เนาะ บัดนี้เอา ตินตินเอาขนมไปกินว่าซั่นขอบคุณครับคุณน้าทั้งสอง ตามมารยาทของเด็กไทยนี่เวลามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของให้ขนมให้หยังนี่ก็ต้องไหว้ขอบคุณอย่างงามๆเว้าม่วนๆปฏิโท ยายเตรียมไว้ให้พวกเธอแล้วทั้งสามเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์แดง คนละ10ต้นพอไหมสั้นคืออันนี้10อันนี้ก็10อันนี้ก็10ยายเว้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 60 เนาะ 30 แหม 30 60 นี่ได้คนละ 30 ว่าง่ายๆไป โอ้ ขอบคุณมากๆครับยาย เพราะว่าลูกค้านี่กำลังต้องการพอดีเลย สามเสน่ห์นี่ แล้วก็มีคุณตาวิถีไทยหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่า ถ้าได้สามเสน่ห์มารวมกันวันไหน ก็จะมีฤทธานุภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่นว่า ผมก็เลยจะให้คุณลูกค้านี่ได้ทั้งสามเสน่ห์ไปปลูก เป็นของกำนันว่าซั่น ปาทิโททิโท บาดนี้ <coughs> เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณมากครับ เอาละเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้พ้นจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายที่สิมากล้ำกลาย และก็ชวนให้ทำบาปและก็ตกนรกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือ สามเสน่ห์ เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เขียว และเสน่ห์จันทร์แดง ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม